ได้ยังกาแฟเย็นหมดแล้ว จับจิ๋วไว้สินะไม่ได้แม่ไม่ได้กินน่ะ เอามาจิ๋วไม่แย่งพี่ อ่ะพี่เพลินมาใกล้ๆมาใกล้ๆอะไรอ่ะลูกอุ้ยไม่ใช่นี่ของพี่แก้วเขาเอาไปคืนของพี่แก้วลูกไม่ใช่ของแม่ ไม่ทันตะวันของพี่แก้วเอาไปคืนเอาไปให้พี่แก้วไปเอาไปให้พี่แก้ว ไปเอาไปพี่แก้วนะ อ่ะเอาไปให้พี่แก้วนะจิ๋ว วุ่นวาย โอ้จิ๋วว่ะ เอามาแตกแล้วนั่นไงเจาะอุ้ย นี่นะเนี่ยอย่างนี้เลยอ่ะรางวัลเดี๋ยวพี่เพลินก่อน อ้าวจิ๋วค่อยๆเคี้ยวพี่เพลินใจเย็น พี่เพลิน อ้าว อ่ะคนละ2 ชิ้นแล้วดูดิสงสารมองหน้าอ่ะ น้องเคี้ยวหมดยังคะอ่ะไป ไปเลยไปเลยแยกย้ายแยกย้ายพี่เพลินแยกย้ายเข้าใจอย่าไปทำตาเหลือกโอเค โอเค ไปแยกย้ายจิ๋ว จิ๋ว จิ๋วนั่งชมวิวส่วนอันนี้คือมานอนมาทำไม ฮะ มาทำไมเนี่ย นอนอยู่บ้านก็ได้มั้ง ฮะ จิ๋วนู่นโอ้จิ๋วอะไรมอเตอร์ไซค์เต็มเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่เคยมาแต่ว่าไม่ได้ลงนะไม่ให้ลง <laughs> ไหน นี่ไม่ให้ลงเพราะว่าไม่ได้เอาเชือกจูงมาเอ้ยเชือกจูงมันมีอยู่หลังรถอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ให้ลงหรอกขี้เกียจเช็ดเท้า เดี๋ยวที่จอดรถตรงไหนจอดรถตรงไหน ที่ไหนเนี่ยนวมินทร์
ทรัพย์เจริญ
ทรัพย์เจริญแล้วจิ๋วอีทำไม จิ๋วเจอพ่อแม่พี่น้องเหรอ อีทำไมอ่ะ
ไม่ได้ลงหรอกหนูอะ
เจอญาติหรือไง ดูดูดู ดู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  อะไรจิ๋ว
ตื่นเต้นอะไรวะ
ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
ฮะเห็นรถเลย
มันมีแต่อะไหล่มอเตอร์ไซค์ไม่มีหมาสักตัวเลยข้างล่างอ่ะ
ฮะตื่นเต้นอะไรวะ
ดูดิทั้งพี่ทั้งน้อง ไม่ได้ลงอยู่กับแม่ข้างล่างนี่ข้างบนนี่มันฝนตกฝนมาแล้ว จิ๋ว โอ้ ดูลูกแม่โอ้ดูได้จิ๋วจิ๋วไม่ปีนออกมา จะชาม อยู่ มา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 ไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงมามาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ได้ไง <laughs> ยังไม่มาหรอกเขาอยู่เพลิดเพลินอยู่กับอะไรนู่นน่ะ เออไม่ต้องเชงเง้อ เข้าใจเปล่าเดี๋ยวมาเขาก็มาเองอ่ะเข้าใจป่ะไม่ต้องชะเง้อดูดิเป็นแฝดสองหัวเลย เออ จิ๋วไม่ต้องทับพี่เพร์ลลูกเออ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆพี่เพร์ลก็นั่งลงพี่เพร์ลนั่งลงเออ นั่งลง หยุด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 อยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างหลังเลยหยุดเลยอย่า
เออหยุดหยุด
เออหยุดหยุดเลย อยู่ข้างหลังแม่จะกั้นแล้วไม่ให้มาแล้วทั้งคู่ เออไป กลับบ้านได้ พาเพลินละลูก พา <laughs> เพลินพาเพลินละลูก
จิ๋ว
พาเพลินละ
เพื่อนหาทางเข้าไม่ได้ไง
พี่เพลินอยู่ตรงนี้
เพื่อนหาทางเข้าไม่ได้
หาทางเข้าไม่ได้จิ๋วแทรกมาแล้ว
อยู่จิ๋วอยู่ตรงนั้นจิ๋วอยู่ตรงนั้นเออเพลินอยู่ตรงนี้เพลินอยู่ตรงนี้
เข้ามาแล้ว สุดจริงไม่ได้นะลูกเราต้องแบบใครมาก่อนมาหลังเราต้องรู้ตัวนะคะ
เออ ใช่
รู้ไหมคะลูก
รถเขานะ
เออรถพี่เพลินเขาคันนี้ ทำไมไม่ต้องมาหาแม่ไปหาป้านู่นติดเกินไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยจิ ตายแล้วตายโอ๊ย โอ้ยทุกคน ไข่ปลาร้าแม่โอ๋ปลาร้าแตกไปแล้ว ไม่จิ๋วเป็นแบบนี้อ่ะ นะอย่านะ อย่านะ อย่านะ คืนก่อนก็ส้นตีน ฟาดเข้าไปตรงกลางสันจมูก โอ้โห ยิ่งเลี้ยงยิ่ง love ดูใส่เสื้อ ยิ่งเลี้ยงยิ่ง love ตีมันนี่พี่เพลินอะไรอะคะลูก พี่เพลิน พี่เพลินแม่ขอหอมหน่อยมาให้แม่หอมก่อนขอแม่หอมทีโอ้ยคนเก่งเห็นไหม ไปหาป๊าป๊ามือเปิดน้ำมันป้าเหม็นติดลูกอ่ะ เออเหม็นติดหูลูกเลย อะไรอ่ะ
ปีนขันเลย
อะไรพี่เพลิน แม่ยังไม่ได้สั่ง พี่เพลินเกินไป แน่แน่ไอจิ๋วไม่แย่งด้วยนะมีความสุขมีความสุข ใช่เหรอลูก เดี๋ยวมาให้แม่หอมอีกทีหนึ่งก่อน มาให้แม่หอมอีกทีหนึ่งก่อนแม่หอมอีกทีหนึ่งก่อน ไปเนี่ยป้าเอาทิชชู่เปียกเช็ดให้ลูกเลยเหม็นกลิ่นน้ำมันเบนซินที่หูลูก เออ จิ๋วอะลูก
ออกมาได้กินอีก
เดี๋ยวป้าออกจากห้องน้ำมาก็ได้อีกนี่คือค่าให้หอมนะเนี่ย ค่าแม่หอม
ออก
ทุกอย่างมีค่ามาก
ออก
ไป อาจิ๋วว่าสิวติดแคลโอ้ยติดแคล ติดแคลพี่เพร์ลมานอนรอป้าตรงนี้ป่ะพี่เพร์ลนอนรอป้าตรงนี้ป่ะเดี๋ยวป้าอาบน้ำก่อนออกมาให้ขนมอีกโอ้ยคนน่ารักเลยอะลูกโอ้ยเชื่อฟังทุกสิ่งโอ้ย เก่งที่สุดไม่ได้ตีแค่เอื้อมมือไปจ้ะดูดิโอ้ยคนเก่งของแม่ไหนใครเก่งใครเก่ง โอ้ยคนเก่งอะพูดอะไรรู้เรื่องทุกอย่าง พูดอะไรรู้เรื่องทุกอย่างเลยสวยด้วย โอ้ยแต่หน้างอไปนิดนึงนะ คนนี้เหรอแป๊บนึงเนี่ยอะไรคนอะไรคนลิง คนลิงดูหางเนี่ย ลิงจิ๋ว ป๋าเขาจ้องหน้าแล้วน่ะ ดูหางดูหางดูหาง หางอะหางเหลือแค่นั้นน่ะเพราะว่าผัดขนดูดิ โอ้ยเป็นที่ปัดแมงวันเลย <laughs> ทำอะไรผิดทำอะไรผิดจิ๋วทำอะไรผิด <laughs> หน้ามันดิ
ทำอะไรผิด
ทำอะไรผิด ไปหาป๊าที เกเรไปป๊าไปอาบน้ำไปอาบน้ำ